ครับวันนี้ก็มาส่งงานสโคปนะครับห้าตัวเนาะ อันนี้ มันจับ มันจับสวมหัวนี้นะครับของผมมันโตอยู่ที่สี่สิบนะครับ มันสามารถจับได้สูงถึงสี่สิบแปดนะครับ แต่ถ้าสี่สิบแปดอ่ะมันต้องเอาตัวนี้ออกนะครับ มันก็จะได้ถึงสี่สิบแปดมิลนะแต่ว่า เวลาเราไปสวมกล้องอ่ะควรหา กระดาษกาวหรืออะไรพันที่หัวกล้องก่อนนะครับไม่งั้นน็อตมันจะไปกดหัวกล้องตรงๆเลยมันจะเป็นรอยนะครับแต่ของผม มัน มันสี่สิบนะมันก็พอดีนะครับตัวนี้ของผมเป็น Discovery Discovery นะสี่สิบหก คูณสี่สิบสองนะครับมันจะสวมได้พอดีนะครับ มันจะสวมได้เป๊ะเลย นี่นะครับ ก็ รอบนี้ก็ส่งได้ห้าตัวนะครับก็ถ้าใครจะเอาก็สั่งมาได้อีกนะครับแต่ก็น่าจะหลังวันที่เจ็ดเนาะเพราะว่าวันที่ห้านี้ผมต้องไปต่างจังหวัดเนาะพาลูกชายไปฉีดวัคซีนเนาะเดี๋ยววันนี้จะมา ทดสอบ แต่ละตัวให้ดูว่ามันประมาณไหนเนาะก็เดี๋ยวจะล็อกไปให้ด้วยแหละ ล็อกไปคร่าวๆด้วยเนาะก็โอเคเดี๋ยวมาเทสกัน ครับอันนี้นะครับ สโคปเนาะตัว ห้าตัวเนาะวันนี้ อันนี้ผมก็ตั้งคร่าวๆไว้ให้นะครับ เวลาไปใส่กับโทรศัพท์ท่านอาจจะต้องปรับอีกนิดหน่อยเนาะ แต่อันนี้ผมจะล็อกไว้ให้ประมาณนี้นะครับ ล็อกหน้าเลนไว้ให้ นี่เนาะ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะ มันบิดได้นะบิดให้เส้นขนานก็ได้นะครับ นี่เนาะประมาณนี้ตัวที่หนึ่ง ตรงนี้นะเห็นไหม นี่ตัวที่สอง นี่นะครับ นี่นะครับเวลาไปใส่กับโทรศัพท์ท่าน มันก็อาจจะต้องแต่งนิดหน่อยเนาะแต่อันนี้ผมจะล็อกไปคร่าวๆไว้ก่อนเนาะ โอเคตัวที่สอง วางตรงนี้ อันนี้ตัวที่สามนะครับ นี่นะครับประมาณนี้เนาะ นี่ตัวที่สาม เปื้อนไหมเนี่ยวางตรงนี้ ตัวที่สี่ นี่นะครับประมาณนี้เนาะ คร่าวๆนะ นี่นะครับ อันนี้ไม่กลม นี่นะครับ อันนี้ตัวที่สี่เนาะ คร่าวๆนะมันยังไม่เป๊ะเท่าไหร่ เดี๋ยวมันจะยาว อันนี้ตัวที่ห้านะวันนี้ได้ห้าตัวเนาะ เดี๋ยวผมส่งคลิปไปให้นะครับถ้าใครเอายังรับอยู่ก็ทักกลับมาเนาะถ้าใครจองแล้วไม่เอาก็ไม่ไม่เป็นไรเนาะ นี่เนาะประมาณนี้นะครับ ตัวที่ห้า นี่นะครับ อันนี้มันก็ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับแต่มันแต่งให้กลมได้นะ โอเคนะครับนี่นะครับความคมชัดประมาณนี้ โอเคห้าตัววันนี้ กองไว้เปื้อนไหมเนี่ย โอเคครับ